น้ำอ่ะโค้กนี่กินได้ไหมอ่ะ
โอ้เป็นเด็กจะกินได้ยังไงโค้กอ่ะกินน้ำนี่กินน้ำเปล่านี่ แล้วหยิบโค้กข้อให้พ่อหน่อย
อ่ะ
เฮ้ย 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 ทำไมเอาเข้าไม่ได้อ่ะ
โอ้พ่อไม่ฉลาดเลยมานี่เดี๋ยวต้องทำให้
เลยความเลย
นะพ่อ
เฮ้ย โอ้โหเข้าได้แล้ว พอจะได้
ไปเล่นบอลต่อแล้ว อู้เท่ นอนสิ แว่นไงหมวกก็กุชชี่ แว่นก็ชาแนลเข็มขัดก็ชิลีน จ้าเราขอยืมเข็มขัดหน่อย อ่ะได้สิมันแพงนะพวกคุณอย่าให้หล่นนะโอเค ให้มันตกนะโอเค ค่ะเราพื้น เฮ้ย ไปแล้วนะ เฮ้ยกรรมกร
No, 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 no.
พ่อเล่นบอลกับตองหน่อยสิครับพ่อ
ได้เลยเดี๋ยวพ่อเป็นโกให้นะ โอ้ยไม่เล่นด้วยแล้วไปรดน้ำต่อดีกว่าเล่นกับพระคุณหนู เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่ตอง โอ้ย No, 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 no.
เฮ้ยพ่อเป็นอะไรไหมอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นอะไรลูก เขียว
เขียวตาเขียวเลยใครจะอยู่ไปแล้วจ้าเดี๋ยวโดนบอกว่าร้อนเทถ้าใครมีรอยน้ำล้นตรงแก้วถ้าหรือหยดต้องกินมะยมทั้งพวงห้ามคาย10 ลูก
10 ลูก
10 ลูก
วาง
เต็มเต็ม
เริ่ม
ทำไมต้อง
โอ
อู้
้ โอ้ย
ไม่โดนร้อน
โอ้ย
อุ้ยหวานเจี๊ยบ แต่เป็นคนกินมะยมนะ
โอ้ย โอ
ยังไม่ลงยังไม่ห้ล่นยังไม่หล่นยังไม่ลงยังไม่หล่นยังไม่หล่นแต่พ่อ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 
ดำปีเลย มา สอง สอง โดน
แต่พ่อ
อืม โอ้ No, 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 no. เฮ้ย